สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนจะมีเรื่องราวทุกคนนะครับ เครื่องขยายเสียงเครื่องนี้นะครับ LSD เนี่ยนะครับนะ พี เอ PMA สามร้อยนะครับ เป็นเครื่องขยายเสียงที่ลูกค้าบอกว่าไม่ดังไปข้างหนึ่งนะครับ คือเป็นเครื่องซ่อมเสร็จแล้ว แต่ว่าถึงบ้านแล้วไม่ดังอะไรเงี้ยนะนะครับ เป็นเครื่องที่ซ่อมเสร็จแล้วล่ะโอ้มีไฟขึ้นเนาะอุ้ยมีไฟนะครับ ด้านนี้มีไฟนะครับ ไม่ดังนะ ไม่มีเสียงนะครับนะนะครับด้านนี้นะลำโพงต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีเสียงออกนะครับ ตอนนี้ก็คงจะต้องไปดูว่ามันมีอะไรหลุดแตกหลวมอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับก็เนื่องจากว่าลูกค้าบอกว่าเอาไปซ่อมแล้วล่ะนะครับ กลับมามันไม่ดังอะไรอย่างเงี้ยนะมันต้องมีอะไรหลุดแน่ๆนะผมว่านะอ่ะไปดูกันนะครับ เปิดฝาออกมาเป็นแอม MOSFET นะครับโอ้นะครับ MOSFET นะหม้อแปลงก็เป็นยี่ห้อนี้เลยนะครับนะครับนะ มี C filter สองตัวอยู่นั่น โอ้โหนะครับ คงทนมากนะ ดู MOSFET สิครับ โอ้จนเบอร์ไม่เห็นเบอร์แล้วนะครับอ่ะผมก็คงจะต้องค้นหาจุดเสียก่อนเพื่อน น่าจะอยู่ในส่วนไหนล่ะ มีไฟออกนะครับ มีไฟกระพริบนะ แต่ไม่ดังนะคงจะต้องไปดูในส่วนของรีเลย์ต่อไปนะครับว่ากันไปนะครับเพื่อนๆครับนะครับ มาดูภายในนะ ภายในเป็นแบบนี้นะ เอฟ ซี นะครับตัวแอมเป็นแบบนี้นะครับ เป็น MOSFET ทนมากนะครับ สังเกตจาก MOSFET นะครับ สนิมขึ้นแล้วนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ ปัญหาเกิดขึ้นตรงนี้นะฮะเอ่อเครื่องเสียงเครื่องนี้ผ่านการซ่อมนะฮะ แล้วทีนี้เอากลับบ้านแล้วไม่ดังนะ มาถึงผมผมเจอตรงนี้นะนะครับ คือตรงนี้เปลี่ยนรีเลย์นะครับรีเลย์เปลี่ยนนะครับ แล้วทีนี้บัตรคีย์ไม่ดีนะนะครับจุดบัตรคีย์ไม่ค่อยดี ในกรณีแบบนี้เนี่ยเวลาเวลาขนย้ายเนี่ยมันจะแตกนะครับ เพราะว่าตัวรีเลย์มันจะหนักนะ เอฟ ซี นะฮะตัวรีเลย์มันจะหนักนะครับ เวลาขนย้ายปุ๊บรีเลย์มันจะกระแทกลงอาจจะหลุดได้นะครับ ตรงนี้นะครับในกรณีศึกษานะครับตัวนี้นะครับ ก็ดำเนินการนะ เอาให้ดีแล้วกันนะครับ จุดนี้จะบัตรกีแบบนี้มีโอกาสหลุดนะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้นะครับ หลุดนะครับนะครับเพื่อนๆนี่นะครับนะ กรณีศึกษานะครับการนะครับผมจะถอดในส่วนของรีเลย์ตัวนี้ออกมาแล้วก็บัตรกีบัตรกีใหม่นะครับก็น่าจะมีเพียงแค่นั้นนะครับ ตอนที่ผมรื้อออกมาก็กะว่าจะมาดูเพียงเล็กน้อยนะกะว่าจะไม่ใช่กรณีศึกษานะครับตอนนี้คือกรณีศึกษานะครับแล้วก็น็อตน็อตยึดไม่ค่อยดีด้วยนะครับน็อตนะครับยึดแล้วขยับได้นะครับ ผมก็เลยเอ๊ะมันน่าจะเป็นตรงนี้นะ นะครับซึ่งปกติแล้วการเปลี่ยนในส่วนของรีเลย์เนี่ย แล้วก็รวมไปถึงนะครับ การเปลี่ยนในส่วนของวอลลุ่มนั่นนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับแต่ว่ากรณีนี้ก็คือบัดกรีแล้วไม่ค่อยติดเลยนะครับอาจจะเป็นที่ว่าจะต้องขูดขาในส่วนของรีเลย์ก่อนนะฮะ อ่ะโอเคนะครับคงจะต้องดำเนินการนะในส่วนนี้ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ มันมันหักด้วยอะไรด้วยไม่รู้แล้วฮะแต่ว่ามันไม่ไม่เชื่อมต่อไปข้างหนึ่งไงฮะใช้งานไม่ได้ไปข้างหนึ่ง โอเคนะครับ กรณีนี้นะเพื่อน ต้องนะครับในส่วนของขานี้นะครับไม่ได้ใช้งานนะครับมันจะโผล่ลงมาตรงนี้นะ แล้วมันก็จะเกิดการลัดวงจรในกรณีขาไม่ได้ใช้งานนะครับ ตัดขานี้ทิ้งไปเลยนะครับ ขานี้นะ ฝนตกนะครับ ตัดขานี้ทิ้งเลยนะถ้าใช้อยู่ขานี้สามขาเนี่ยฮะตรงนี้ก็สามขา ฝนตกนะครับเดี๋ยวผมดำเนินการนะเพื่อนลายวงจรเสียหายด้วยนะครับ โอเคครับ บัดกีใหม่นะครับบัดกีใหม่ เออบัดกีใหม่ละ มันอาจจะแน่นแล้วล่ะแต่ก่อนนี้ลายวงจรมันฉีกมันแตกไปนะครับขาดไป บัดกีใหม่ก็ น่าจะดีแล้วล่ะเดี๋ยวนี้เนี่ย คงไม่หลุดนะครับ ด้านบนด้านบนลายวงจร แผ่นปริ้น เป็นแบบนี้นะครับด้านบน หน้าตานะครับเป็นแบบนี้นะครับ ก็ยึดน็อตให้แน่นนะครับ ก็น่าจะใช้งานได้เป่าฝุ่นก็เดี๋ยวทดสอบนะครับ ลายวงจรขาดนะครับที่ไม่ดังก็เพราะว่าที่เห็นนี่ก็คือรีเลย์อาจจะหนัก เวลากระแทกอะไรต่างๆลายวงจรอาจจะหลุด ตอนทดสอบว่าอาจจะได้อยู่แต่ว่าตอนเคลื่อนย้ายก็หลุดได้อะไรเงี้ยนะครับนะลายวงจรก็ไม่ค่อยดีก็บัดกีใหม่อ่านะครับประกอบเข้าไปนะครับ ก็แน่นแล้วนะครับแน่นแล้ว ในสายนี้ไม่ค่อยแน่นมากในสายเส้นนี้อาจจะไม่ค่อยแน่นนะเออก็แน่นอยู่โอ้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้อาจจะหลุดนะตัวนี้เอาเอาออกใหม่บัดกีใหม่แล้วกัน โอ้นะครับเป็นอย่างนี้เนาะจะตัดต่อสายใหม่นะครับตรงนี้ ค่อนข้างที่จะละลาย แต่ก็โดยรวมแน่นนะครับแน่นแล้ว ยึดให้แน่นด้วยเดี๋ยวตัวนี้มันสะเทือนมากนะ มันเนี่ยเออแน่นแล้วตัวนี้แน่นอยู่นะครับเส้นนี้ก็แน่นอยู่ แล้วก็มีปัญหาที่นี่แหละนะอ่ะปากกันไป
ចាចាចាអាណិតបងបងអានត្រួតអាចាចាអាណិតបងបងអានត្រួតតតានដូតាឃើញបែបសពថ្ងៃ។
เมียนกีเมียนกีแบโตง่ายเมียนกีเมียนหนึ่งเลยกีแบโตง่าย บางแสนสลายหนึ่งเลยปากกาจะดังโดน
เพื่อนเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาซ่อมเครื่องขยายเสียงเครื่องนี้นะครับเป็น power mix ด้วยนะครับนะ เสียงดังเบาไปข้างหนึ่งนะ ลูกค้าบอกว่าไปเปลี่ยนแจ็ค ทำแจ็คสัญญาณเข้า input ใหม่แล้วมันผิดพลาดหรือเปล่ายังไงนะครับพอดีทำแจ็คด้านหลังเข้าใหม่ ผมดูแล้วมันไม่ใช่มันเป็นที่ volume เนี่ย บางทีขยับแล้วมันได้นะ บางขึ้นบางบางทีขึ้นนะบางทีก็ไม่ได้นะแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ นะครับ ลูกค้าก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันจะเป็นที่ทำแจ็คหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะ เนี่ยครับทำแจ็คตัวนี้ใหม่นะแจ็คสัญญาณเข้านี่ครับทำใหม่ ก็คือแต่ก่อนมันก็จะไม่เป็นแบบนี้แหละมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นะครับก็ทำแต่มันก็ไม่มีอะไรที่จะผิดหรอกไอ้ตรงนี้เนี่ย ก็เพราะว่ามันก็มีแค่สองเส้นกันนั่นเอง เออนะเอาเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับแต่มันก็เป็นที่ volume นะพูดถึงเนี่ยผมขยับดูมันได้นะครับแต่มันก็อาจจะประจวบเหมาะพอดีก็คือมาทำตัวนี้แล้วมันก็เป็นอาการ volume มันเสียพอดีในช่วงเวลานั้น นะครับเอาไปดูกันครับ ภายในเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆภายในนะนะครับ เนี่ยแจ็คสองตัวนี้ถูก ติดตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ นี่นะครับ ลูกค้าก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันใส่แจ็คตัวนี้แล้วมันมันเป็นเนี่ยมันมีปัญหาที่แจ็คไหมอะไรเงี้ยนะ มันก็ไม่ใช่หรอกนะมันมันได้อยู่แจ็คนี่ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อใหม่เดี๋ยวต่อใหม่นะ อ่านะครับภายในเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดู volume กันก่อนนะผมเปลี่ยน volume ก่อนผมยังสงสัยมันน่าจะเป็นที่ volume นั่นแหละ อย่างอื่นก็ไม่น่าจะใช่เดี๋ยวภาคขยายเป็นแบบนี้นะวงจรภาคขยายนะครับของรุ่นนี้เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะลองไปเปลี่ยน volume ก่อนนะตำแหน่งตำแหน่งนี้นะตำแหน่งที่อยู่ด้านล่างนี่นะเนี่ยครับ volume ตำแหน่งนี้ครับ เนี่ยตำแหน่งนี้เดี๋ยวเปลี่ยนออกนะครับ อย่างอื่นก็ไม่น่าจะเป็นไรนะ ก็ขยับตรงนี้ได้เลย ที่เปิดให้เพื่อนดูนะมันมันไม่ขึ้นนะ ส่วนมากจะเป็น volume นี่แหละนานแล้วครับ จะพร้อมเครื่องนู่นแหละเนี่ย ตั้งแต่เครื่องนี้ก็น่าจะประมาณสัก สิบปีน่าจะมีแล้วล่ะเครื่องนี้ เพราะว่าทดเวลาโควิดไปก็สามปีแล้วนะ <laughs> แปลกเลยแต่ก่อนหน้านั้นก็ไม่รู้กี่ปีนะพูดถึง
ប្រាប់បងខែសាជាងឲ្យប្រាប់ពីខែប្រាប់បងខែសាជាប្រាប់ពីខែ
ช่างวิทย์ เลิงนกทาต้องจากไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ